ทุกคนนะคะมาหุงข้าวเหนียวนะคะ ด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ธรรมดานะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวของเรามาล้างก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าจ้ะ หุงข้าวเหนียวนะคะ ประมาณครึ่งกิโลจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเรานำไปล้างเลยจ้า โอเคจ้าหลังจากล้างสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำกันจ้า หุงก็เหมือนกับหุงข้าวเจ้าทุกอย่างนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเราหุงข้าวเหนียวเราจะใส่ปริมาณน้ำน้อยหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันเลยจ้า เติมน้ำลงไปจ้า น้ำนี่เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้นะคะน้ำนะคะกับข้าวของเรานะคะโผล่หน่อยนึงค่ะนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ประมาณครึ่งขีดนะคะ สังเกตง่ายๆนะจ๊ะให้เราเอานิ้วมือของเรานะคะ เนี่ยค่ะนะคะ จุ่มนะคะ จุ่มลงไปอย่างนี้จ้ะนะจ๊ะจุ่มลงไปอย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะนะคะ ก็จะได้ประมาณนะคะ อ่าครึ่งข้อมือค่ะนะคะ ไม่ถึงข้อมือดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ ประมาณเอ่อเลยเลยข้อมือมาหน่อยนึงค่ะนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะนี่นะคะ ไม่ถึงข้อมือดีนะคะ ทุกคนนะคะ ให้โผล่จากข้าวมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะนะคะ มันจะแฉะนะคะ ถ้าใส่น้ำน้อยนะคะ ข้าวมันก็จะ มันก็จะไหม้ก่อนสุกนะคะ ให้เราเติมปริมาณน้ำให้พอเหมาะพอดีนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเรานำมาหุงด้วยหม้อหุงข้าวของเราเลยค่ะ ปิดฝาจ้า เสียบปลั๊กจ้า หลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะคะ ไฟสีเขียวๆก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะกดทำงานค่ะนะคะ ปึ้งนะคะ ไฟสีแดงนะคะก็คือจะอยู่ตรงปุ่มนี้นะคะกำลังเริ่มทำงานนะคะหม้อหุงข้าวของเรานะคะกำลังหุงข้าวเหนียวนะคะกำลังทำงานนะคะ เดี๋ยวครบเวลานะคะเขาก็จะดีดเองอัตโนมัติเหมือนกับหุงข้าวเจ้าทุกอย่างเลยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดรับประทานอร่อยๆด้วยกันค่ะจาก หม้อไฟฟ้าของเราได้หุงข้าวเหนียวสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มปล่อยไอน้ำออกมาแล้วค่ะนะคะ หม้อข้างในนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวเหนียวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสุกเขาก็จะดีดอัตโนมัติเองค่ะนะคะ หุงเหมือนกับหุงข้าวเจ้าทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หม้อหุงข้าวเหนียวของเรานะคะ หุงด้วยหม้อไฟฟ้านะคะ ดีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ มานะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ่มนะคะ สีเขียวนะคะ วิ่งมาที่เมนูอุ่นนะคะ ค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดทานนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้หม้อไฟฟ้าของเราได้หุงข้าวเหนียวให้มันแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทานค่ะนะคะข้าวเหนียวเราจะได้เรียงเม็ดสวยๆไม่แฉะนะคะ ถ้าข้าวเหนียวของเราหุงด้วยหม้อไฟฟ้าสุกใหม่ๆ เราอย่าเพิ่งเปิดทานนะคะ ให้เราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาได้ละอุเต็มที่ก่อนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดทานค่ะข้าวเหนียวของเราจะได้ไม่แฉะจะได้สวยทานอร่อยจ้ะ ที่เราได้ปล่อยให้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเราหุงข้าวเหนียวที่สุกแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวเหนียวของเรามาระบายความร้อนนะคะ แล้วก็นำมาใส่กระติบจ้ะ ว้าวข้าวเหนียวของเรานะคะ แห้งนะคะ สวยนะคะกำลังรับประทานเลยจ้ะนะคะกำลังสวยเม็ดกำลังเรียงกำลังพอดีเลยจ้ะนะคะ น่ากินมากๆเลยจ้ะเดี๋ยวเราก็จะนำข้าวเหนียวของเรานะคะ มาระบายความร้อนแล้วก็ใส่ไว้ในกระติบจ้ะ นี่นะจ๊ะข้าวเหนียวของเรานะคะ หุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะเราได้นำมาระบายความร้อนแล้วก็ใส่ไว้ในกระติบนะคะ ไว้ทานนะคะ กับ ซุปบักมี่นะคะ หรือว่าซุปขนุนแบบอีสานบ้านเฮาอร่อยอร่อยนี่แหละจ้ะนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ